สวัสดีค่ะ ร้านชลิตาการค้านะคะ วันนี้ทางร้านจะพามาดูสินค้า ตัวนี้จะเป็นสินค้าสำหรับส่งวันนี้นะคะ ก่อนส่งทางร้านก็จะเช็คก่อนตลอด ทุกผืนนะคะ เช็คความเรียบร้อย นี่ค่ะ อันนี้ออเดอร์ลูกค้าสั่งมาแล้ว ผืนนี้สองเส้นสิบสองศอก หนึ่งพันแปดร้อยบาท เช็คความเรียบร้อยก่อนส่งค่ะ แหเอ็นเกลียวสี่เสาผนึกข้างสี่ข้าง นี่ค่ะ เรามาดูสินค้ากันสินค้าเรามีเยอะ สำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอวนลากปลาแล้วก็อวนล้อมปลา สำหรับอวนลากกับอวนล้อมต่างกันอย่างไร อวนลากจะมีเพลาเห็นไหมคะติดเพลาติดลูกขึ้นเพลา อวนล้อมปลาติดลูกแต่ไม่ขึ้นเพลา ตัวนี้ใช้สำหรับ กั้นปลาล้อมปลาเพื่อหว่านแหส่วนอวนลากกั้นปลาล้อมอวนลากจะใช้ลากปลาเพื่อจับปลานี่ค่ะ อวนล้อมปลาเราจะมีสีขาวสีขาวเนื้อจะนิ่มแบบ แบบเนื้อแหเลยนะคะอันนี้ขนาดตาสี่เซนสี่เซนเวลาลูกค้าขึงตึงออกมาจะยาวสิบห้าเมตรนี่ค่ะ จะขึงให้ดู เวลาเราไปล้อมจริงๆอ่ะเราจะขึงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกมาอย่างเงี้ย จะออกมาเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้จะได้ความยาวสิบห้าเมตรอย่างผืนนี้ความลึกแปดศอกราคา หนึ่งพัน บาท ได้เบอร์หก สีแดงกับสีดำก็เหมือนกันแต่ว่า สีดำกับสีแดงเส้นจะแข็งกว่าเป็นเชือกไนล่อนนะคะถ้าสี่เซนขึงตึงก็ได้สิบห้าเมตรถ้าเป็นสามเซนอย่างตัวเนี้ยสามเซนขึงตึงออกมาก็จะได้แค่ สิบเอ็ดเมตร แปดศอก หนึ่งพัน บาทเจ็ดศอกเก้าร้อยห้าสิบ สิบศอก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต่อไปมาดูอวนลากกันค่ะ อวนลากลูกค้าถามหาที่ถี่แม่ค้าก็จัดให้ มีที่สุดเลยตัวนี้ค่ะ จะเป็นตาสองเซนมีขายมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะทำคลิป สองเซนได้เบอร์สามความยาวสิบแปดเมตรความลึกแปดศอกความลึกแปดศอกต้องบอกก่อนนะคะว่า เราวัดจริงจากเนื้อ นี่ พอขึ้นเพลาแล้วจะเหลือหกศอกรวมเพลาหรือถ้าคิดเป็นเมตรก็ประมาณสามเมตร สองเซนราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท นะคะขนาดตาสองเซน เห็นไหมคะ อันนี้ปลาเล็กปลาน้อยกินหมดเลย แล้วก็มีตาห่างสุดสำหรับอวนลากก็จะเป็นตาหกเซนค่ะ หกเซนสำหรับปลาใหญ่ นี่หกเซน มีโค้ดที่มือด้วย <laughs> อันนี้หกเซนนะคะ ได้เบอร์หก ความยาว สิบแปด เมตร ความลึก สิบ ศอก ลึก สิบ ศอกนี่หมายถึงเนื้อตั้งแต่ข้างบนนะคะ ลงมาถึงเพลา เอ้ย ลงมาถึง ล่างเลย พอขึ้นเพลาแล้ววัดจริงก็จะเหลือ แปด ศอก สี่ เมตร รวมเพลา นี่ค่ะ เวลาลูกค้าไปลาก หลายๆท่านถามว่าลากยังไง อะไรยังไง ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้คนลากสองคนนะคะ เวลาลูกค้าลากเนี่ย ลูกโซ่ตัวนี้ นึกภาพออกไหม เขาก็จะแตะพื้น พอลูกโซ่แตะพื้นปุ๊บ เพลาก็จะปิ้วออก พอเพลาปิ้วออก ปลาก็จะเข้าไปอยู่ในเพลา หลงอยู่ในเพลา ข้อดีคือปลาไม่ช้ำ ถ้าเป็นพวกข่ายดักปลา เหงือกจะติดทำให้ปลาช้ำ ตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นพวกปลาคงปลาคาร์ฟที่เขาขายกันนะคะ เขาจะใช้ตัวเนี้ยไปลาก ไปคัดปลาขาย เนื้ออวนจริงๆ ยี่สิบหก เมตร ลุมบนเรียบร้อยแล้วจะเหลือ สิบแปด เมตร บางที่เขาขายกัน ยี่สิบหก เมตร มีลูกค้าถามมาก็คือเหมือนกันแหละค่ะ แต่ทางร้านจะแจ้งว่าลุมแล้วเหลือ สิบแปด จะได้ไม่สับสน บางคนบ่อยาว เขาก็กะขนาดไม่ถูก ถ้าเราบอก ยี่สิบหก เมตรอะ คุย สิบแปด เมตรสบายใจ ลูกค้าไปถึงอ๋อโอเค สิบแปด เมตรกะถูกว่าจะเอากี่ผืน นี่นะคะ ติชมได้นะคะ ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วย เพราะว่าแม่ค้าก็ มือใหม่ขายคนเดียว ทำคลิปคนเดียว อันนี้อวนลากปลาเรามีตั้งแต่ สองเส้น สองเซนครึ่ง สามเซน สี่เซน ห้าเซน และหกเซน ถ้าหกเซนก็ตาประมาณนี้นะคะ นี่เลย ต่อไปมาดูแหเย็บมือค่ะ แหเย็บมือช่วงนี้ของทางร้านจะไม่ค่อยมี มีไม่ครบไซส์ เพราะว่า คนที่เย็บอะค่ะ เขามาติดลูกแห งานติดลูกไม่ทัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยเย็บกัน เพราะติดลูกจะได้เงินไวกว่า ตัวนี้ผืนนี้จะเป็นแหเจ็ดศอก วัดกันจริงๆจะได้ประมาณเจ็ดศอกคืบ แต่ตอนเขาส่งร้านมาเขาก็ส่งมาในน้ำแปดศอก อันนี้ก็ได้เจ็ดศอกกว่าๆนะ ถ้าลูกค้ารับไป เวลาทางร้านขายทางร้านก็จะขายเจ็ดศอก จะมีสามเซนกับสี่เซน มีสามเซนครึ่งกับสี่เซน สักครู่นะคะ มีสามเซนครึ่งกับสี่เซนแหเย็บมือชาวบ้านเย็บ ปกติอะเคยมีครบ ตอนนี้ช่วงนี้ของไม่ครบ คนงานทำไม่ทัน เราก็เห็นใจเขาเนาะ ตรงไหนได้มากก็ ไม่ว่ากัน ตัวนี้สามเซนครึ่ง ได้เบอร์หก เจ็ดศอก หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยนะคะ เย็บมือ แต่ทางที่ดีเวลาลูกค้าซื้อไปแล้วก่อนใช้อะถ่วงซะหน่อย เพราะเวลาคนเย็บเขาเย็บเสร็จแล้วเขาก็ส่งเลย เขาจะไม่ค่อยถ่วง ไม่เหมือนแหด้ายเกรด เอ ถ้ากระทอโรงงานเกรด เอ ไม่ต้องถ่วง ใช้ได้เลย แล้วผืนนี้สี่เซนค่ะ สี่เซนเจ็ดศอก สี่เซนเจ็ดศอก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท ราคานี้รวมส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม พื้นที่ห่างไกลก็ไม่เป็นไร ทางร้านออกให้ตัวเนี้ย แฟร์กันไปเลย จะมีคอนโดนะคะ ที่ว่าเป็นของชิ้นใหญ่ค่าส่งแพง ลูกค้าต้องออกค่าส่งเอง จริงๆอะมันเกินร้อยยี่สิบ แต่ร้านก็ช่วยขอแค่ร้อยยี่สิบบาท มาค่ะ มาดูคอนโดปลากัน สำหรับคอนโดปลานะคะ ก็จะมีทรงสูงรูปตัวยูสูงเก้าสิบเซน โค้งละห้าสิบ สิบโค้งห้าร้อยยี่สิบโค้งพันหนึ่ง สามสิบโค้งพันห้า ค่าส่งจริงๆเกินร้อยยี่สิบ แต่เราคิดแค่ร้อยยี่สิบ เหมาเหมาให้ไปค่ะ แล้วก็ตัวต่ำ ตัวต่ำก็เป็นครึ่งวงกลมสูงหกสิบห้าเซน ราคาสี่สิบห้าบาทต่อโค้งนะคะ จะมีสิบโค้ง สิบห้าโค้ง ยี่สิบโค้ง สำหรับตัวสูงนะคะ จะมีสิบโค้ง สิบห้าโค้ง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบโค้ง และห้าสิบโค้ง อันนี้ห้าสิบโค้งค่ะ หนาตึบเลย ค่าส่งร้อยยี่สิบเหมาเหมา ถ้าห้าสิบโค้งนี่ต่อหนึ่งตัวนะคะ ถ้าสองตัวก็ต้องแยกกัน เพราะน้ำหนักเกิน อันนี้คอนโดของทางร้านค่ะ ที่เห็นแค่นี้คือคนงานทำไม่ทัน ก็ได้เท่าไรก็เอามาขายๆก่อน ไม่อยากให้ลูกค้ารอนาน ต่อไปมาดูแหเอ็นปอนกันค่ะ เอ็นปอนนะคะ เป็นแหดั้งเดิมที่มีมานานแล้ว ตัวนี้เส้นเอ็นจะแข็งกว่าเอ็นเกลียว เห็นไหมคะ เอ็นจะลื่น จมไวทันปลา แต่เรื่องการบานของเขานะคะ ตีนแหบานได้สุด ช่วงจอมจะต้องเหลือบ้าง เนื่องจากเอ็นมันแข็ง อันนี้จอมแห จอมจะเป็นด้ายนะคะ ส่วนเนื้อจะเป็นเอ็น เป็นแหสี่เสา เย็บผนึกข้างสี่ข้าง เอ็นปอนหรือเอ็นตันที่ลูกค้าเรียกกันก็คือเอ็นตัวนี้ เอ็นเส้นเดียว ถ้าเอ็นเกลียวจะเป็นเอ็นควันหลายๆเส้นควันกัน ตัวนี้สามเซนสิบศอกค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาท อันนี้รวมส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม สำหรับเอ็นปอนของทางร้านมีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เซน ไปจนถึง สิบ เซน ถ้า สิบ เซนก็จะเป็นเอ็นใหญ่ตัวนี้ ให้ลูกค้าดูก่อน นี่ใหญ่มาก สิบ เซน เอ็นเบอร์หกสิบ ตัวนี้ก็จะมี สิบ ศอก สิบเอ็ด ศอก สิบสอง ศอก ดูขนาดเส้นเอ็นค่ะ อันนี้สำหรับปลาใหญ่โดยตรง มือนี่แบบ รอดได้เลย ขายดีนะคะ ลูกค้าชอบ หวานปลาบ่อ ยิ่งทั้งแถวพิจิตรกำแพงเพชรชอบตัวนี้มากเลยเอ็นปอน อุทัยธานีพิจิตรกำแพงเพชร จริงๆเราขายทั่วประเทศ ถ้าเป็นทางแถบภาค อีสานก็จะเน้นไปทางเอ็นเกลียว เพราะเป็นแหปลาเล็กเขาชอบปลาตัวเล็กๆกัน ตัวนี้แปดเซนค่ะ เอ็นเบอร์ห้าสิบ แปดเซน เอ็นเบอร์ห้าสิบ เดี๋ยวทางร้านดูราคาให้ แปดเซนสิบสองศอก หนึ่งพันสี่ร้อยบาท เอ็นเบอร์ห้าสิบ เห็นไหมคะ อันนี้เอ็นปอน เอ็นตัน ถ้าเกิดเป็นสิบเซนก็หนึ่งพันสี่ร้อยบาท แต่เอ็นเบอร์หกสิบ เส้นจะใหญ่กว่า สีขาวสีฟ้าเหมือนกันต่างกันแค่สี เพราะเป็นเอ็นปอนเหมือนกันค่ะ มาดูเอ็นเกลียวกัน เอ็นเกลียวนะคะ ก็จะมีสีเขียวและสีเทา มีขนาดตาตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เซน ไปจนถึง สิบสอง เซน เอ็นเบอร์ยี่สิบห้าจะผลิตที่ตา หนึ่งจุดห้า เซน ถึง สาม เซน เอ็นเบอร์สามสิบจะผลิตที่ตา สามจุดห้า เซน หรือ สาม เซนครึ่ง ไปจนถึง ห้า เซน เอ็นเบอร์สี่สิบ ก็จะมี หก เซนกับ เจ็ด เซน เอ็นเบอร์ห้าสิบ ก็จะมี แปด เซนกับ สิบ เซน แล้วก็ เอ็นเบอร์หกสิบ ผลิตไซส์เดียวคือ สิบสอง เซน ตัวนี้เราไม่สามารถเลือกเส้นเอ็นได้ โรงงานผลิตตามสเปคนะคะ ตอนนี้มาดูกัน สีเขียวกับสีสีเทาต่างกันอย่างไร บางทีก็จะเป็นเทาเข้ม บางทีก็เป็นเทาอ่อน แล้วแต่เนื้อมาแต่ละล็อตนะ แต่คุณภาพคงเดิม สีเขียวกับสีเทาต่างกันแค่สี ทุกอย่างเหมือนกันหมด โรงงานทอเนื้อเหมือนกัน อย่างสามเซนตัวนี้จะเป็น เอ็น เบอร์ยี่สิบห้า อย่างที่เมื่อกี้ที่ทางร้านกล่าวไปนะ สามเซน เอ็น เบอร์ยี่สิบห้า ราคา หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขอโทษค่ะ พูดผิด หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เป็นแหสี่เสาเย็บผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงลงมา บานดีค่ะ หว่านดีๆ บานได้สุดจอมเลย ตัวนี้ขึ้นอยู่กับคนหว่านได้ บางคนถามแม่ค้า หว่านสุดจอมไหม ตัวแม่ค้าเองขายได้ แต่หว่านไม่เป็น เนาะ เพราะฉะนั้นการหว่านขึ้นอยู่กับคนหว่าน แต่ตัวนี้ขายดี เพาลึก แหทุกตัวไม่ว่าจะเป็นเอ็นเกลียวเอ็นปอนของทางร้านจะเน้นเพาลึกหมดนะคะ บางคนหว่านเก่ง บางคนหว่านไม่เก่ง ตัวนี้สามเซนครึ่งจะเป็นเอ็นเบอร์สามสิบราคา หนึ่งพันสี่ร้อย เหมือนกัน ตาห่างกว่ากันครึ่งเซนแต่เอ็นใหญ่กว่า นี่ค่ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม สำหรับเอ็นเกลียวเรามีเนื้อด้วยนะคะ เนื้อแห ลูกค้าที่ต้องการที่อยู่ทางแถวภาคใต้เขาจะชอบใช้ลูกตะกั่วแท้ เราไม่มีขายเราก็แก้ปัญหาด้วยการรับเนื้อมาขาย ตัวนี้สำหรับเนื้อแห บางคนชอบลูกหนักก็จะใช้ตัวนี้ไปติดกันเอง เนื้อแหนะคะ ส่วนใหญ่เราจะมีสิบศอกกับสิบสองศอก แปดศอกก็มีบ้าง ลองทักมานะคะ อย่างตัวนี้สี่เซนสิบศอกเฉพาะเนื้อ หนึ่งพันสองร้อยบาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง แต่ถ้าติดลูกขึ้นเพลาเรียบร้อย สี่เซนสิบสองศอกจะอยู่ที่ เดี๋ยวทางร้านดูราคาแป๊บนึง สี่เซนสิบสองศอกจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ติดลูกพร้อมใช้ ถ้าเกิดเฉพาะเนื้อ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ หนึ่งจุดห้า เซน เฉพาะเนื้ออย่างเดียว สิบศอก หนึ่งพันสามร้อย บาท ถ้าติดลูกขึ้นเพลาพร้อมใช้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง อันนี้แห่ได้ค่ะ แห่ข้อ แห่ข้อเป็นแห่สี่เสาผนึกข้างสี่ข้าง มีตั้งแต่ตา หนึ่งเซน หนึ่งจุดห้า สองเซน สองเซนครึ่ง สามเซน สี่เซน และห้าเซน ตัวนี้ข้อดีคือ เป็นแห่ทอโรงงานโดยที่ลูกค้าสามารถเอาไปใช้ได้โดยที่ไม่ต้องถ่วง ราคาก็เบากว่าแห่เย็บมือ ส่วนเรื่องการบาน บานดีเหมือนเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น ตาห่างสุด ห้าเซน เดี๋ยวทางร้านดูราคาให้สักครู่นะคะ แห่เยอะจำราคาไม่ได้เหมือนกัน อยากลูกค้าต้องการไซส์ไหนอยากให้ทักมาถาม อย่างตัวนี้ ห้าเซน ถ้าเป็นไซส์แปดศอก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม นี่ค่ะ ห้าเซน สี่เซน เซนครึ่ง หนึ่งเซนนะคะ ลูกค้าสนใจสินค้าก็ทักมาได้เหมือนเดิมที่ร้านชลิตาการค้า นะคะ จังหวัดชัยนาท นี่ค่ะ เอ็นปอน เอ็นเกลียว ไซส์นี้จะเป็นไซส์ สิบเอ็ด ศอก และคอนโดปลา นี่นะคะ แคปรูปภาพตัวนี้ไว้เลยค่ะ จะมีเบอร์โทร ซูมมาใกล้ๆ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า หก สาม ไอ ดี ไลน์ ชลิตา ศูนย์ แปด เก้า แฟนเพจ Facebook นะคะ ชลิตาแห่เปปีกส่ง อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจนะคะ เพราะถ้าลูกค้ากดถูกใจแล้วอ่ะ เวลาแม่ค้าโพสต์คลิป เขาก็จะเด้งแจ้งเตือนลูกค้า ว่าวันนี้มีคลิปใหม่นะ ฝากด้วยนะคะ ร้านชลิตาการค้า ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท สวัสดีค่ะ